สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะคะ วันนี้มาในช่วงของหาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วค่ะ เป็นตอนที่ 79 แล้วก็นำเสนอ 2 แอปพลิเคชันนี้นะคะ นั่นก็คือ Race Earn แล้วก็ Soccer Earn ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี 2 ช่องทางหลักๆนะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ชื่อเหมือนกันค่ะ SpS Channel ค่ะ สำหรับ 2 แอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store แล้วก็ถอนเข้าบัญชี PayPal ค่ะ ใครที่โหลด 2 แอปนี้ลงเครื่องนะคะ เขาก็จะให้กดยอมรับ หลังจากนั้นค่ะ ก็เป็นการล็อกอินลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ค่ะ ทีนี้เราไปที่แอปพลิเคชันกันเลยนะคะ ปูขอเริ่มต้นที่ Race Earn กันก่อนก็แล้วกันค่ะ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าเกมก็คือ หน้าเมนูที่ 1 จะอยู่ซ้ายมือสุดนะคะ ล่างซ้ายนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นหน้าแรก แล้วก็จะมี3เมนูด้วยกัน ตรงกลางจะเป็นการทำเงินการเอินดูวิดีโออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็น เมนูถอนเงินนะคะ หรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเองค่ะ ยอดที่เราสามารถถอนได้หรือว่าจำนวนเพชรนั้นก็จะแสดงตรงหน้า wallet ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ เราไปที่เกมเลยก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นเกมจิ้มหน้าจอนะคะ ทุกๆ3ครั้งนะคะ เขาจะตัดไปที่โฆษณา พูดง่ายๆว่าถ้าเราเคาะหรือว่าจิ้มตัวเกมนะคะ ครบ3ครั้ง หลังจากได้เพชรแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราดูโฆษณานั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะปูมีพลังงานอยู่ที่ 121 นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแอปใหม่อยู่ ปูยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญเพื่อนเลยด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้เรามาจิ้มที่ รูปคนปั่นจักรยานกันก็แล้วกัน ปูจะจิ้มหรือว่าเคาะให้ดู 3 รอบเท่านั้นค่ะ ตัวเลขก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พอสิ้นสุดจำนวนเคาะเนี่ย เราก็จะได้เพชรมานั่นเองค่ะ เหมือนที่ภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ค่ะ ตัวเลขก็เริ่มต้นที่ 20 กว่า 2 รอบแล้วล่ะนะคะ เริ่มต้นที่ 30 เนาะ เคาะไปเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆจนเหลือ 1 นะคะ เคาะ 3 รอบแล้วล่ะนะคะ เขาไม่ตัดไปโฆษณาก็ถือว่าดีไป ทีนี้กูจะพาไปที่เมนูที่ 2 เมนูที่ 2 นะคะ เพื่อนๆเห็นแถบสีเหลืองไหม แถบสีเหลืองนี้ค่ะ เขาจะบอกว่า เขามีแอปอะไรบ้าง แล้วก็ ไปให้คะแนนบริษัทของเขาประมาณนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถคลิกไปดูได้เลย แล้วก็ถัดลงมาแถบสีจะแดงก็ไม่แดงเนาะ น่าจะออกโทนสีส้มสีโอรสนะคะ ก็จะเป็นการคลิกดูวิดีโอ รายวันแล้วก็รายชั่วโมงนั่นเองค่ะ เราผ่านไป 3 แถวแล้วล่ะนะคะ ลงมานะคะก็จะเป็นข้อเสนอ การทำแต้มเพิ่มการหาเพชรเพิ่มนั่นเองค่ะ ใครชอบตรงนี้ก็เข้าไปดูเลยนะคะ ใครที่ชอบทำตามเงื่อนไขเขาเนาะ ปูก็ไม่ห้ามนะคะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็นรหัสเชิญเพื่อนนะคะสำหรับรหัสของแอปนี้ค่ะ D7584 D7584 ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายสีม่วง นี่ก็คือ สัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่ใส่ รหัสเชิญเพื่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะคลิกให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะว่าจะขึ้นเป็นแบบไหน พอคลิกแล้วนะคะ โฆษณาก็เด้งขึ้นมาทันทีค่ะ แต่หลังจบโฆษณานะคะ เขาก็ขึ้นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ให้กรอกรหัสเชิญเพื่อนไปเลยนะคะ ยกตัวอย่าง D7584 แล้วก็กด Submit ไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ พอเรากรอกเรียบร้อยนะคะ เมนูตรงข้างล่างสุดเนี่ยก็จะหายไป ก็จะเหลือโค้ดโชว์แสดงตรงนี้ค่ะ ยังไงปูก็ขอฝากรหัสเชิญไปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนมีรหัสเชิญนะคะ ก็สามารถแปะไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวปูจะนำมากรอกอีกทีนะคะ ไปที่เมนูที่ 3 นะคะ ก็คือเมนู Wallet ตรงนี้ค่ะก็จะแสดงทั้งหมดเลยว่าจำนวนเพชรมีเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ แล้วก็มีคนใส่รหัสเชิญของเรากี่คน แล้วก็มีการทำ ข้อเสนอ offer ต่างๆ กี่ชิ้นกี่ผลงานแล้วล่ะนะคะ ก็จะโชว์ตรงนี้เลย แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินปุ่มเนี้ยสัญลักษณ์ PayPal ค่ะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 เพชรนะคะ ก็ได้อยู่ที่ 0.02 USD ค่ะ สามารถเลื่อนได้นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ใครที่เคย ติดตามแอปพลิเคชันแนวนี้ค่ะ เขาจะมี 0.05 แล้วก็ 0.10 นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเนาะ ก็ไม่มีแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราอยากถอนเราถึงยอดถอนนะคะ 2,000 เพชร เราก็กดตรงนี้ได้เลย ถ้าใคร มียอดถึง 2,000 เพชรนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรากรอกใส่บัญชี ใส่อีเมลบัญชี PayPal นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเพชรกูยังไม่ถึง เขาก็เลยแจ้งมาว่าเราต้องมีอีก กี่เพชรนะคะ ถึงจะถอนได้นั่นเองค่ะ ก็สรุปว่าได้แต่แนะนำนะคะ แอปนี้ปูก็ยังไม่ได้ถอนเลย บอกเพื่อนๆว่าไม่ยากนะคะ เราถอยกลับไปที่อีกแอปหนึ่งก็แล้วกัน มาที่ Soccer Earn ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นรูปสัญลักษณ์คนกำลัง เล่นฟุตบอลอยู่เนาะ อยู่คนเดียวนะคะ ก็ให้คลิกที่รูปตัวคนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวปูจะคลิกให้ดูค่ะ เริ่มต้นที่ 30 นะคะ ก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่เราเคาะแล้วก็ได้เพชรไปนั่นเอง ขอไปเรื่อยๆนะคะ โชคดีมากค่ะ พอเคาะหรือว่าจิ้มครบ 3 ครั้งแล้วนะ โฆษณาไม่มาค่ะ ทีนี้ไปที่หน้า Earn ต่อได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มีแถบสีเหลือง ไปดูแอปพลิเคชันของเขาว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เขาจะมีลิงก์ เพื่อที่จะไปดูบริษัทของเขาด้วยนะคะ ก็ให้คะแนนเขาหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูวิดีโอรายวันรายชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นรายวันก็จะได้รับประมาณ 15 ครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นรายชั่วโมงนะคะ ก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ 5 ครั้งนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อเสนอต่างๆ การทำเพชรเพิ่มนอกจากที่เราจะจิ้มหน้าจอแล้วเนี่ย ก็สามารถทำอื่นๆได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกได้เลยนะคะ แถบสีฟ้าตรงนี้ทั้งหมด 5 ช่อง 5 เมนู ในส่วนของ รหัสเชิญนะคะ แอปนี้เลย D75EB D75EB ค่ะ ถ้ากรอกก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ 20 ครั้งนั่นเอง แล้วก็แถบข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครยังไม่กรอกรหัสเชิญเพื่อนเนี่ย ก็จะมีแถบข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ พอเรากดแถบข้างล่างขึ้นมานะคะ ก็จะเจอเมนูให้ใส่รหัสเชิญเพื่อนนั่นเองค่ะ ยังไงแอป Soccer Earn นะคะ ก็ขอฝากรหัสนี้ด้วยนะคะ D75EB D75EB ค่ะ ใครที่มีรหัสนะคะ ก็แปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวปูจะนำมากรอกอีกทีค่ะ ทีนี้นะคะเราไปที่เมนู Wallet กันเลยค่ะ สำหรับหน้า Wallet ค่ะ ก็จะแสดงจำนวนเพชรจำนวนเงิน แล้วก็มีคนใช้รหัสเราไปกี่คนสำหรับแอปนี้ค่ะ ปูก็มีคนมาใช้รหัสอยู่ 2 คนด้วยกัน ส่วน offer นั้นนะคะยังไม่ได้ทำและแอปนี้ค่ะเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะคะ ถอนขั้นต่ำที่ 0.02 USD จำนวน 2,000 เพชรค่ะ ตอนนี้ปูก็ยัง ถอนไม่ได้นะคะ เพราะว่ายอดยังไม่ถึงค่ะ ใครที่มียอดถึงนะคะ ก็สามารถกดถอน ครั้งแรกค่ะ เขาจะให้ใส่อีเมลบัญชี PayPal ของเรานะคะ ก็กดเซฟไป ทีนี้เราก็มากดถอนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของทั้ง2แอปนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะคะ 2 แอปนี้ง่ายมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็ดาวน์โหลดลงมือถือแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มทำคะแนนกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครมีข้อสงสัยประการใดนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ พอปูเห็นคำถาม หรือว่ามีการแจ้งเตือนมาเนี่ย ปูก็จะมาพูดมาคุยมาตอบคำถามให้นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ